ก็โอเคครับกับสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้มันอยู่ในเกมแปะแมว อีกแล้ว ทุกคนวันนี้เราจะมา ทุนห้าร้อยเราเราจะไม่โทรโบนะ เราจะกดเองไปนะทุกคนบิดสิบห้าบาทไปเลย มันดูกันครับว่ามันจะมาหรือเปล่านะแมวนี่เนี่ย ช่วงนี้จับยากมากเลยแมวอ่ะเอ้ยมาว่ะ อืม นึกว่าจะเข้า เราจะลอง กดเองดูมั่งนะเพราะผมไม่เคยกดเองนะทุกคน ส่วนมากจะออโต้กับโทโบไปเลย มาวันนี้เราจะลองกดเองดูนะทุกคน ว่ามันจะมาหรือเปล่านะ อุ้ยส้มส้มส้มอืม สวย ก็เข้าดีอยู่นะมันทำไมแมวมันไม่มาวะ ก็ดูไปเรื่อยๆทุกคน เพราะผมพูดไม่ค่อยจะเก่งนะจ๊ะ เอ้ยมาวะ เอ้ย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ มาบ่อยๆเถอะ อย่าลืมนะอย่าลืมตัวเข้ามานะ ฉันจะหวดให้ยับเลย ปุ๊บ โอ้ถ้วยเงิน มาสักตับหนึ่งดิ เออเออเอาว่ะ โอเคทุกคนดอกนี้ เลิกผมไม่ไปต่อละ พอครับทุกคน โอ้โหดอกนี้สวยมากๆครับผม แมวไม่มาครับแต่ถ้วยทองมาแล้วครับทุกคนไปปั่นตัดเศษกันตัดเศษ กำไรมาแล้วนะทุกคน เออเป็นไงเป็นไง ปั่นตัดเศษปั่นตัดเศษ ดอกเดียวอยู่เลยจ้า แมวเล่นตัวนัก แมวมันเล่นตัวนักเดี๋ยวปั่นตัดเศษหนึ่งร้อยทิ้งนะครับทุกคน มาดูเผื่อมันฟุกเข้ามานะ อ๋อ มา เข้ามา เข้ามา อืม ไหลเมื่อกี้ โอ้โห เป็นภาพที่ว่า สวยมาก ไหลพลุบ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 มาเลยทุกคน ตอนนี้ยังได้อยู่นะ มันก็ไม่ถึงกระดูดนะ ฟึบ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  เหลืออีกสี่สิบ มามามา กำไรครึ่งหนึ่งนะทุกคนก็โอเคอยู่นะ พอแล้วเราไม่โลภ อย่าไปโลภทุกคนช่วงเนี้ยบอกไว้เลย โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะจ๊ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม